แสงสว่างจากหลอดไฟทั่วไปให้ความสว่าง แต่แสงจากธงชาติให้ความรู้สึกที่มากกว่านั้น หนึ่ง ลังมี สามสิบ หลอด ราคา พันสองร้อย บาทเท่านั้น และนี่คือความภาคภูมิใจ ความผูกพันที่หลอมรวมคนไทยทุกคนเข้าไว้ด้วยกันในทุกๆ เทศกาล ไม่ว่าจะเป็นงานปีใหม่ สงกรานต์ หรือวันสำคัญต่างๆ บรรยากาศแห่งความสุขและความรักชาติก็อบอวลอยู่รอบตัวเรา ประดับไว้ที่บ้าน ร้านค้า หรือทุกพื้นที่ที่คุณรักด้วยหลอดไฟสีธงชาติขนาด สิบแปด วัตต์ที่ใช้งานง่ายเพียงแค่เสียบปลั๊ก ทนแดด ทนฝน ตกไม่แตก และพร้อมสร้างสีสันสวยสะดุดตาให้ทุกพื้นที่ของคุณอย่างลงตัว นอกจากแสงไฟจากธงชาติแล้ว ยังมีหลอดไฟแสงสีอื่นๆ มาให้เลือกอีก สิบห้า สีด้วยกัน เช่น ขาว วอร์ม ส้ม เหลือง เขียว ชมพู แดง ฟ้า น้ำเงิน ม่วง เขียวเหลืองชมพู อาร์ จี บี เขียวชมพู เหลืองฟ้า เขียว เหลือง และสุดท้ายสีธงชาติ มาร่วมกันสร้างบรรยากาศแห่งความภาคภูมิใจและความสุข ให้แสงจากหลอดไฟส่องสว่าง บ่งบอกความเป็นตัวตนของคุณ สั่งซื้อเลยวันนี้